การแข่งขันสุดโหดระยะทางพิสูจน์ม้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพิสูจน์รถ วิ่งขึ้นรถแบบเลอมังสตาร์ท กระโดดขึ้นแล้วต่อเกียร์ควบออกไปเลย และมีนักแข่งคนไทยในรายการนี้ด้วยศึกครั้งนี้คือ Endurance World Championship หรือ อี ดับเบิลยู ซี โดยหนึ่งฤดูกาลจะแข่งทั้งหมด สี่ สนาม รถที่ใช้แข่งคือ Superbike พัน ซี ซี ที่ถูกปรับแต่งมาให้อึดกว่าเดิม ไม่ใช่แค่แรง การแข่งขันนี้ต่างจาก MotoGP หรือ World SBK เพราะไม่ได้วัดกันที่ Fastest Lap แต่เน้นว่าใครทำจำนวนรอบได้มากที่สุดภายในเวลาที่กำหนด นักแข่ง สองถึงสาม คนจะต้องผลัดกันขี่ และต้องจัดการทั้งร่างกายสมาธิและจังหวะการพัก ล้มแล้วเกมยังไม่จบต้องรีบพารถกลับเข้า pit ให้ทีมซ่อม แล้วกลับลงมาแข่งในสนามต่อ เติมน้ำมันเปลี่ยนยางเปลี่ยนนักแข่งก็สามารถตัดสินแพ้ชนะได้เลย ในสมรภูมิสุดโหดแห่งนี้ ทีมสามารถเลือกใช้ยางจาก สาม แบรนด์ใหญ่ก็คือ Bridgestone Dunlop Pirelli ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง เอฟ วัน จะรู้เลยว่าเวลาที่เสียไปในการเข้า pit เพื่อเปลี่ยนยางนั้นก็สามารถตัดสินแพ้ชนะได้แล้ว แต่ในการแข่งมอเตอร์ไซค์ในสนาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยางไม่ใช่แค่หนึบแต่ต้องทนทานอย่าง Bridgestone คือยางที่ครองแชมป์ต่อเนื่องสี่สมัยในปี สองพันยี่สิบสอง กับทีม เอฟ ซี ซี จี เอส อาร์ Honda France สองพันยี่สิบสาม กับทีม วาย เอ อาร์ ที Yamaha สองพันยี่สิบสี่ กับทีม Yoshimura Search Motul และในปี สองพันยี่สิบห้า ยาง วาย เอ อาร์ ที Yamaha ยางหนึ่งชุดสามารถวิ่งได้ สองถึงสาม stint แบบต่อเนื่อง ทีมต้องชั่งใจระหว่างวิ่งต่อไปหรือเสียเวลาเปลี่ยนยางเพื่อ grip ที่สด ไม่จำกัดจำนวนครั้งในการเปลี่ยนยาง แต่ละทีมต้องเล่นกลยุทธ์เพราะการเข้า pit บ่อยทำให้เสียรอบ ยิ่งไปกว่านั้นแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยก็ได้มีโอกาสร่วมลุ้นอย่างภาคภูมิใจเพราะนักบิดชาวไทย ชิปนครินทร์อินทรัตน์ภูวพัฒน์ก็ลงศึกในเวที เอฟ ไอ เอ็ม Endurance World Championship ด้วยเช่นกัน